สวัสดีครับ ผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์นะครับ จากบริษัทภัทรินทร์ฟู้ด จำกัด คือมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ลองไปทานภัทรินไอศกรีมเนี่ย แล้วก็ติดใจ จนถึงขั้นที่ว่าอยากจะรับตัวไอศกรีมเนี่ยมาทำเป็นเมนูของหวานในร้าน หรือบางท่านเนี่ยก็อยากเปิดขายหน้าบ้านนะครับ เพื่อสร้างกำไร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการขายไอศกรีมนะครับที่สะดวกและก็ง่ายสุดให้ฟังนะครับว่าควรทำยังไง มาฟังกันเลยครับ อย่างแรกนะครับที่ผมอยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจก่อนคือว่าตัวสินค้าที่เป็นไอศกรีมเนี่ยต้องมีตัวเก็บความเย็นนะครับ เช่น ต้องมีถังไอศกรีม หรือต้องมีตู้แช่ไอศกรีมเก็บความเย็น ตัวไอศกรีมเนี่ยถ้าเกิดเราวางไว้ข้างนอกเฉยๆที่อุณหภูมิห้องเนี่ยหรือวางไว้กลางแจ้งเนี่ยสักพักเดียวครับมันก็จะเริ่มละลายนะครับ โดยการทำความเย็นให้ไอศกรีมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมี สอง รูปแบบ รูปแบบแรกเลยก็คือการใส่ไว้ในถังไอศกรีม โดยถังไอศกรีมพวกนี้ข้างในก็จะบรรจุเป็นน้ำแข็งผสมเกลือ บรรจุเป็นแผ่นเพลททำความเย็น หรือบรรจุเป็นน้ำแข็งแห้ง ซึ่งตัวทำความเย็นพวกนี้ครับมันจะละลายหมดภายในวันเดียว ฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องการให้มันเย็นต่อข้ามวัน ก็ต้องผสมน้ำแข็งกับเกลือ หรือต้องใช้แผ่นเพลทแผ่นใหม่ หรือต้องซื้อน้ำแข็งแห้งเข้ามาเติมทุกวันนะครับ จึงจะทำให้ไอศกรีมเนี่ยสามารถอยู่อีกวันหนึ่งไปได้ แบบที่สองนะครับก็คือการใช้ตู้แช่ไอศกรีมหรือตู้แช่แข็ง ตู้แช่ไอศกรีมหรือตู้แช่แข็งพวกนี้จะใช้ไฟฟ้านะครับในการทำความเย็นให้กับไอศกรีม ตู้พวกนี้จะมีอุณหภูมิประมาณลบสิบแปดองศา แล้วก็ทำงานทั้งวันนะครับตราบที่เรายังเปิดเครื่องไว้อยู่ ฉะนั้นการเก็บรักษาไอศกรีมโดยใช้ตู้แช่ไอศกรีมเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกตราบใดที่ยังมีไฟฟ้าเข้าตู้แช่อยู่เนี่ยตัวไอศกรีมเนี่ยก็สามารถเก็บในตู้แช่ได้นานเป็นเดือนๆนะครับโดยไม่ละลาย เพราะฉะนั้นนะครับความสะดวกเนี่ยเลยขึ้นอยู่กับแบบที่สองมากกว่า คือการใช้เป็นตู้แช่ไอศกรีม ลูกค้าลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดลูกค้าใช้เป็นถังไอศกรีมเนี่ยถ้าเกิดวันไหนที่ลูกค้าต้องการใช้ไอศกรีมอยู่ข้ามวันแล้วร้านน้ำแข็งปิด หรือเกลือหมด หรือหาน้ำแข็งแห้งไม่ได้ ลูกค้าก็จะไม่สามารถขายไอศกรีมได้นะครับและไอศกรีมอันนั้นก็จะละลายคาถังทิ้งไปเลย แต่ถ้าลูกค้าใช้เป็นตู้แช่ไอศกรีมเนี่ยต่อให้ลูกค้าไม่อยู่บ้านนะครับหรือมีธุระหรือไปหาซื้อน้ำแข็งแห้งกับเกลือไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าตัวตู้แช่ที่เราเสียบปลั๊กไว้เนี่ยก็จะทำความเย็นให้กับตัวไอศกรีมตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวว่าจะละลาย ต่อให้มีธุระ สองสาม วันไม่อยู่บ้านมีธุระเร่งด่วนก็สามารถทิ้งตัวไอศกรีมไว้ได้ครับเพราะว่ามันเก็บรักษาในตู้ได้ สรุปนะครับการขายไอศกรีมเนี่ยการใช้ตู้แช่ไอศกรีม หรือตู้แช่แข็งเก็บเนื้อไอศกรีมเนี่ยจะค่อนข้างสะดวก แล้วก็ประหยัดกว่าการใช้เป็นถังไอศกรีมนะครับเนื่องจากว่าถังไอศกรีมพวกนี้เราต้องใช้น้ำแข็งหรือเกลือหรือเป็นน้ำแข็งแห้งทุกวัน ซึ่งต้นทุนพวกนี้จะค่อนข้างแพง และไม่สะดวกเท่ากับการใช้ตู้แช่ไอศกรีมครับ และถ้าเกิดลูกค้ายังมีข้อสงสัยต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการขายสินค้า เกี่ยวกับข้อสงสัยของแฟรนไชส์ของเรานะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใน ไลน์นะครับ ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ หรือเป็นเบอร์โทรนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาทำการนะครับ ขอบคุณครับ